โอ้ย กินข้าวก็บ่ไปกลับเนาะ เนาะเนาะข้าวนี่ โอ้ย ข้าวนี่ ซื้อเลขก็บ่ถูก เบิ่งกับข้าวเบิ่ง พี่น้องเอ้ยเฮ็ดจั่งใดกินอิหยังบัดนี้
แล้วกินกับหยังล่ะทีนี้ยาย
กินกับพริกนี่บ่เห็นติ
อ้ายพริกพริกอิหยัง
นี่พริกผง
โอ้แดงจึ่งครึ่งเลยเนาะ
โอ้นี่กินบ่กินกับยายบ่
โอ้ยบ่กินดอกยายกินคนเดียวโลด
โอ้ ยซื้อเลขก็บ่ถูกก็ยังวะ สิให้ยายกินพริกผงตินี่
ยายบ่ซื้อตัวถูกมันเว้ย
นี่กินกับมะเขือ
เออ
ซื้อเลขก็บ่ถูก ซื้อหกหนึ่งโอ้ซื้อเออ ซื้อหนึ่งห้าแหม บ่ได้กลับ บ่ได้กลับก็เลยกินข้าวจั่งซี้ล่ะ
เอา
เอ้ยยาย
ยายเป็นหยังบ่ ยายเป็นหยังบ่กลับล่ะ
อันยายไปซื้อหวยเนาะ ไปซื้อเนาะ
หรือทางทางทางเขาบ่มีให้กลับ
ไปซื้อ อันเขาบอกว่ายายเอาบ่กลับติ
อืม
เอ้าก็เดี๋ยวก็ไม่ยังค่อยกลับเอ้ายายมาโดนแล้วเด้ ยายมาตั้งโดนยายบ่กลับติ
อืม
บ่กลับเดี๋ยวค่อยกลับว่าซั่น
เออ
เอายายคือบ่กลับเอาจิไล่ให้ยายกลับว่าซั่นเออ
ยายเลยบ่มีทางกลับ
ยายก็เลยโอ้ยกลับ หยังไล่แต่กันกลับไล่แต่กันกลับยายเลยกลับบ้านตัว
อืม
เออยายกลับมาซื่อๆแหละ
เลยบ่เลยบ่ได้กลับหวย
ยายซื้อหนึ่งห้า
อืม มันก็ออกหา
เขาไล่ยายกลับยายก็กลับตัว
อืม อืม
เออไล่ยายกลับบ้าน
<chuckles>
โอ้ยไล่ยายก็กลับบ้านซื่อๆเนาะ
อันนั้น
บัดมันออกมาแล้วยายคือบ่กลับว่าซั่นเอ้า
อันนั้นเขาไล่ยายเขาบ่ได้ไล่หวยหวยน่ะมันต้องกลับ
ยายสิฮู้นี่ว่าเขาไล่เขาบอกเขาว่าให้กลับให้กลับตัวเลข
อืม
ยายก็พากลับบ้านตัว
แล้วยายไปว่าเขาบ่ดีบ่แม่นเขาก็ไล่กลับอยู่
เออ วันสุดท้ายน่ะ ยายก็กินข้าวกะนี่แหละนี่
โอ
หลังจากมันอ้อกมาโอ้
ย แดงจึ่งครึ่งเลย
ย อันมะเขือก็เน่าพร้อมเนี่ย
นั่นล่ะ
โอ้ยน้อยใจจิกลับกินข้าวกับยายบ่ตา
กิน กิน บ่กินแบบนั้นล่ะยายสมน้ำหน้าบ่
โอ้ยบัดหลัง ยายก็บอกให้ยายกลับ ยายก็บอกกลับแล้วบัดนี้ยายต้องกลับเด้อบัดนี้
เออ อืม
ไม่ใช่ว่าไปแล้วไปเลย
อืมถ้าโตกลับมันบ่ออกแล้วยายสิไปทางใด
โอ้ยตายตายยายเฮ็ดจังไดนี่ ยายสิกินได้บ่นี่กับน้ำพริกผงเนี่ย
กินบ่ได้ก็จักสิว่าช่วยเหลือจั่งใดแล้ว
เอาอิหยังจิ้มนี่มีผักอิหยังจิ้มแน่นี่ตาเอ้ย
เด้ ถั่วพูเนี่ยเป็นหน่วยอยู่ไสล่ะ
ไหนเก็บให้ยายนี่ดู
เดี๋ยว
โอ้ยมันคือบอก
เดี๋ยวตาเก็บให้
โอ้ยมันคือมันอดอยากแท้้เนาะ
เอานี่โอ ยหน่วยมัน อืม
หลังจากวันที่หนึ่งไปแล้วพี่น้องเออ
<chuckles>
<laughs> กินถั่วพู
หลัง อืม กินถั่วพูกับพริกผง
<laughs>
อืม
หลังจากวันที่หนึ่งแล้ว กินพริกผง
อืม
สมน้ำหน้า
อืม สม
ตังอยู่ในกระเป๋าดๆ
สมีน้ำหน้าไผน้อนี่เนาะ
ตังอยู่ในกระเป๋าดีๆไปจกมาเฮ็ดหยัง
เบิ่ง
สมน้ำหน้า
เบิ่งตายังดิ้นรนไปเสียนำมันเดะ
โอ้ ย นี่นี่นี่ ตังมันซิปมันรั่วน่ะตา
อืม
จ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กจ๊อกแจ๊กออกมา
<coughs> มื้อแลง
โอ้ย เป็นจังได
มื้อแลง มื้อแลงนมก็บ่ได้กินดอกข้อยอะ
บ่ยายกินข้าวเปล่ากับพริกผง
อืม อืม
อืม <laughs> แซ่บคือกันเนี่ย
นมข้อยก็บ่ได้กินมื้อค่ำ อืม แซ่บกินเอาโลดเจ้า
กินแบบนี้แหละ
พู้นเด้ดอกสโหน่พู้นไปยายมาจิ้มข้าว
คุณ วันที่หนึ่ง หลังจากวันที่หนึ่ง โอ้ย มันบ่แซ่บเนาะ โอ้
อืม
ย มันบ่แซ่บหรอก โอ้ย
อืม
เฮ็ดจังไดนี่ เฮ็ดจังไดต่อไปนี่
<coughs>
หมดแหละ
ย ยายก็กินให้มันแซ่บเอา
อืม เฮ็ดจังไดพี่น้องเอ้ย ยายจะเหลือแต่ช้อนอันเดียวนี่แหละ
อืม เวลาซื้อหวยแล้วจกเอา จกเอา
เหลือพริกผงถ้วยเดียวนี่แหละ พี่น้องเอ
อื้ม
ย <laughs>
อืม
มากินนำกันเด้อ
กินโลดเจ้า
มา มากินนำกัน
<chuckles>
หรือว่าเจ้ากินลาบ
ข้อยสิกิน
มากินพริกผงกับยายเด้อ
ข้อยสิกินลาบไอ้
โอ้ ย ตายตายยาย
ข้อยสิกินลาบบิ้นเบอร์ดอกข้อย
เบิดคำสิเว้าพี่น้องเอ้ย
<chuckles> ข้อยสิกินลาบบิ้นหวย
วันที่หนึ่ง
เจ้ากินโลด
เวลา
อืม
สิบหกนาฬิกา
เกลี้ยง
กับข้าวยายก็คือ
อืม
<laughs>
สิบหกนาฬิกาเกลี้ยงเลยติยาย
เกลี้ยง
อืม
เบิดออดหลอดศรีสะเกษ <laughs> เป็นตาอยากหัวเนาะ
โอ๊ย เม็ดข้าวกระเด็นออก้ปากแล้วยายเอ๊ย
โอ ย ยายบ่มีแขวโอ้ย
อืม
ไปละ